สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำ ขนมกล้วยนะคะ
ไม่เป็นแก้วยกดื่ม
นะคะเราก็จะ อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ใน
ไปพากเสียงเอา
ใน
เขาบอกอย่างเขาบอก
เออเปิดเปิด ให้เอา
ลืมเขา
เออ เป็นกระทะอินเสิร์ตไป เอาแป้งเนาะ
แป้งค่ะ
แป้งข้าวเจ้า
อันนี้คือ
เกลือ
เกลือเกลือเกลือใส่เกลือนิดนึงเพื่อเพิ่ม อนุญาตนะคะ
แล้วก็เติมน้ำ
นัว โอ้ยมันเหนียวมาก
ช้อนเดียวหรอ
ช้อนเดียวแป้งมันจะฟูขึ้น
แป้งแป้ง
เจอมา
นี่ไง
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
เอ
แมวกัดเอา ไม้กัดเลยแล้วเราไป ว่าข้าเชื่อยุ่ง
ว้ายตีตีด้วย
ที่ปอบ
อ๋อนี่เห็นเป็นให้กัน
โอ้
เราจะห่อแบบเลิศๆนะคะ
อืม เลือด
เบิดเราใบตอง
ที่หนึ่ง
หาอันนี้เด็กใส่
เอาไว้ฉันใบหนึงฉันจิตให้
นี่เด้อเร็วๆดูนะคะดูนะคะ สวยแท้
สวยจังเลย
แล้วก็ใช้ตองยาวก็ตองยาวหน่อย
โอ้แบบคาดเหรอ
ใช่
อ๋อแบบขนมใส่ไส้เลย
แต่ถ้าปกติขนมใส่ไส้เขาจะใช้ใบมะพร้าว
อ๋อโอเค
และเรา
มีดอดเขียวเจ้าเลยอะ
เนี่ย
อืม
ห่อสวยๆสิแม่
ในไลน์กลุ่มสิ
พักค่ะ
ได้อยู่ค่ะ ดันลงนะ จากบีบมาแล้วก็ดัน อย่างนี้นะครับปึ๊บ
กัดไม้กัดไม้ด้วย กัดไม้บ่ได้กัดใบตอง
ขอที่ตกลงให้นะคะ
ลายปะไหน พอดีบ่ พอดีบ่
เอาพอดีพอดี
พับเขา นี่
เอาครับนี่เขา
ไปบีบเขาวันนี้
ครับพอก็บีบ ถ่ายมันจูบกันปั๊บ
อืม
แล้วดันนี่นี่
อ๋อดันนี่
โอ้ย
อ่ะ
นี่
อ๋อ
มานี่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เสียนวะ
เออเคาะมันลงเคาะมันลง
พอพอพอ
ป๊อกป๊อกป๊อกเออ
อ่ะแล้วก็บีบนี่เขา มันก็เกยตัวหนู มันหนามันค้ำใหญ่อ่ะ
พอดี เวลานึ่งมามันก็โอเค
นี่แค่นี้แล้วก็
อีฮาเฮ็ดอันน้อยโพดของแม่นมันเบิดตอง
เอานี่เดี๋ยวห่อแบบ น่ารัก เดี๋ยวเวลามันฟูอีกกันดี นี่
มาค่ะ ว้าว เรามาชิมดู
จาน
จาน
อืมน่ากินมาก
แพ็กเกจอาจจะไม่สวยค่ะดูความเหนียวนุ่มค่ะ อืม
เหนียวนุ่มมาก
เหนียวนุ่มมากดูมี texture มะพร้าวด้วย อืมเป็นไงคะ
ป้อน
อีใบวัน
จ้าแม่
มึงไปเป็นมูน้องเด้อ
จะมาบอกไปทั่วไปที่ใช่แม่
ว่าไปทั่วจังไหน
โอ้ยกว่าเป็นแม่งานแม่นี่จังไหนจังสิบอกคนจะอยู่ในขุมโพใต้
มึงเป็นแม่ยิ่งมึงก็ต้องไปปกปักรักษาน้องไปคุ้มครองน้องเข้าใจบ่
โอ้ยขุมข้อจังไหนเขาสิบอกคงขืนคนอีแม่
นี่ใบวัน
นะ
แม่นี่มีวิธี
เอาวิธีจังไหนแม่
มึงปลอมตัวเป็นผู้
อร่อยมาก
คุณหมอก็ต้อง
ขนมกล้วย
ลูกเห็นดีนะ
กล้วยตุ้ยหลาน